สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันจันทร์นะคะ พี่น้องจ๋า สืบเนื่องจากที่ P'TEM ไปซื้อต้นไม้เนาะ นี่ แมงลักนะคะ พอดีว่าอันนี้คือต้นเก่า ต้นเก่าตายแล้วนะคะ เดดสมอลเล่แล้วนะคะ มัน อันนี้ นี่ ตายแล้ว P'TEM สิเอาออก แล้วก็เอาออกก่อนนะคะ อันนี้ผักแพว แพว P'TEM คิดว่านะ เดี๋ยว อันนี้อีหยังเกิด อะไรเกิด ซึ่งตรงนี้น่ะ P'TEM คิดว่า P'TEM สิเอาลงแทนที่ดีบ่ หรือว่า P'TEM สิเอาบักเขือลงแทนดีนะคะ นี่ อันนี้คือบักเขือม่วง เขือม่วงเนาะ P'TEM เลือกเอาต้นที่ยังบ่ติดหมาก เป็นหยังวะติ เพราะว่าถ้าต้นที่มันยังไม่ติดผลแบบนี้นะคะ มันสิยังเจริญเติบโตไปได้อีก เราสามารถที่จะให้มันเลี้ยงให้มันใหญ่ไปได้เรื่อยๆ หั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เตรียมว่าสิเอาลงนี่บักเขือเป็นใด หรือสิเอาแมงลักลงนี่ กะย้านมันเปื่อยตายนะ มันใกล้น้ำเนาะ ก็บ่แน่ใจ เดี๋ยว ขนาดสิเอาแมงลักลงนี่คือเก่า ลงแทนที่เดิมนะ เอาบักเขือ ยังเป็นชุดทำงานอยู่นะคะ ก็จะเอาแมงลักลงนี่แหละ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งหม่องขุด มันก็บ่เห็นเนาะ มันบังอันนี้ แต่เดี๋ยวก็สิขุดนี่ เพื่อที่จะเอาแมงลักลงได้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งหม่องเอาลงนะคะ มันกรีดโอ่งแล้วกะ <laughs> ชุดกะทำงาน เออเฮ้อ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ติดตาม P'TEM เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่า P'TEM ทำช่องไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นช่องกินหรือช่องอะไรหั้นนะ เป็นชีวิตประจำวัน เฮ็ดไปพอได้บันทึกความทรงจำในแต่ละมื้อนะคะ นี่แมงลักนะคะ มีต้นเดียวเบิดร้าน <laughs> มีต้นเดียวเบิดร้านนะคะนี่ ถอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้คือหลุมที่ P'TEM ขุด นี่ P'TEM ก็จะเอาลงแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ บ่เอาลงลึกเพราะว่าเพิ่นสิเน่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เกิดขึ้นนี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ใกล้น้ำนะคะ ต่อไปกะสิไปปลูกบักเขือ บักเขือสิไปปลูกวางตรงน่ะ ตรงน่ะ วางนั่นนะคะ พี่เต็มสิเอาบักเขือลงนี่ ลงตรงนี้นี่ คิดว่า ลงตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันอันนั้นพอดีเลย แล้วก็ เพราะว่านี่ มีเบี้ยบักเขือแม่เราปลูกนะคะ เราเอาเบี้ยที่เขาเพาะแล้ว เขาบ่มีเวลาปลูก เขาเจ้าเอาให้ กำลังงาม ตอนเอามานี่เหลืองๆ เลย ได้ใส่ปุ๋ยแล้วกำลังงามนะคะ อันนี้บักพริก ก็มีบักเขือ ส่วนบักเขือม่วงพี่เต็มสิเอาลงนี่ เอาลงนี่เนาะ <coughs> ให้มันอยู่ แต่ก่อนอื่น อันเสียดายอันนี้ เต็มส่วนขึ้นมาไว้เชิง อีหยังวะติ อันนั้น ผักหนอก ผักหนอกหรือบัวบกนะคะ ส่วนขึ้นมาไว้เชิงก่อนจักหน่อย ส่วนมาไว้ ขุดหลุมตรงนี้ ขุดหลุมใหญ่ปานใดดอก ประมาณนี้นะคะ ขุดหลุมประมาณนี้ เดี๋ยวพี่เต็มสิเอาอันนี้มาลง ทำงานเนี่ยนะคะ พี่เต็มสิเอาบักเขือลงที่ขุดเมื่อกี้นี่เนาะ เอาลงไปในหลุม สิลงไว้นี่ ก็แล้วมารอดูการเจริญเติบโตของมันนะคะ มาถามเบิ่งการเจริญเติบโต เดี๋ยวพี่เต็มสิเอาลง เอาลง สิถอดให้ จับแบบนี้นะคะนี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่ รากเต็มเลยนะคะ ลงเลย พอดีเป๊ะเลย กบ อันนี้เป็นมะเขือสีม่วงนะคะ เป็นมะเขือสีม่วง เป็นมะเขือยาวสีม่วง มันขึ้นนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ที่นี่นะคะ พี่เต็มสิอันแยกอันนี้นะคะ เขาเรียกว่า อิหยังเกาะ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ถ้ามันอยู่แต่มันนี่มันก็สิต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันอยู่แบบใดนะคะ อันนี้ก็คือกระถางเปล่า พี่เต็มสิเอาลงนี่ เป็นดินผสมขุยมะพร้าว พี่น้องจ้ะ สิเอาลงนี่ แล้วก็เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาอัน อิหยังเกาะ ขุยมะพร้าวมาตื่ม ไปเอาอันนี้มา อุ้ยตาย นี่นะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า คือเพิ่นอยู่แบบ นี่เป็นหลายกอจั่งซี้ เดี๋ยวสิแยกออกมาต้นหนึ่งก่อน ต้นสองต้นนะคะ หักเอาเลย นี่ ง่ายๆ นี่ หักออกมาแบบนี้เลย ก็ยังอีกหลาย หลายต้นนะคะ เพิ่นก็สิเจริญเติบโต เดี๋ยวเอา เดี๋ยวพี่เต็มเอาสองต้นดีกว่า แล้วค่อยมาแยกอีก เพราะว่าให้อันในกระถางเพิ่นได้เจริญเติบโตก่อน อุ๊บ อุ๊ยตาย นี่ หักออกมาแบบนี้เลย ก็คือทำงานคือเก่า เดี๋ยวสิเอาใส่กระถาง นี่นะคะ เห็นบ่ นี่ บ่เห็น นี่ ประมาณนี้เนาะ พอเห็นจักหน่อยว่าใส่จั่งใด ใส่ลงไปเลย อันนี้มีราก ตัวนี้มีรากแบบดีมากเลย แต่ว่าอันนี้บ่มีรากก็บ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิแตกออกมา เพิ่นปลูกง่ายมากเลย อันนี้แล้วก็สวยงามนะคะ ไม่ยากเลยปลูกต้นอันนี้ <laughs> ง่ายมาก แล้วก็โตเร็วมากด้วย เอ้า มานำอีกแล้วแมว <laughs> เฮ็ดเพิ่นแห้งๆ แล้วเพิ่นก็บ่ตายเด้ออันนี้ ทน ทนตีนทนมือ อันต้นอันนี้มันเข้าไปอยู่จั่งใดอันนี้ ต้นอันนี้ไหม เข้าไปอยู่ในกระถางพี่น้องจ๋า พลูคาว อันนี้เป็นอันต้นไม้ กระถางต้นไม้ที่มันว่างแล้วนะ แต่ว่าดิน เสียดายดิน เดี๋ยวก็จะเอาใส่ มืดแล้วนะคะ จะ 6 โมงแล้วตอนนี้ ที่จริงต้นไม้พวกนี้พี่เต็มเลี้ยงมานานแล้วนะคะ แต่ตั้งแต่ช่วงโควิด ช่วงโควิดนะคะ พี่เต็มเลี้ยงต้นไม้พวกนี้แล้วก็พอโควิดซากะ พอโควิดแบบห่างหาย ค้าไปเลาะแบบนี้ ค้าไปเลาะแล้วก็ปล่อยเพิ่นค่อนข้างที่จะแบบเหี่ยวเฉา หิว คันแม่นคนก็หิวน้ำหิวปุ๋ย คันแม่นคนก็หิวโซ หิวข้าว ขาดสารอาหาร พี่เต็มก็เลยเริ่มมาดูแลเพิ่นใหม่ เพราะว่า <laughs> มีคนว่า อย่าไปเลาะหลาย ด้วยความเป็นห่วงจากผู้ติดตามหลายๆ ท่าน แต่บางคนก็ว่า เอ้ย ไปเลาะหม่องหั้นหม่องนี้ ได้เห็นนำ ซี้นะ บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้ยังเหลือหลายต้นนะคะ อัศนีจันทร์เนี่ย เหลือหลายต้น เดี๋ยวพี่เต็มสิ มื้อหลังสิหาดินมาเพาะอยู่นะคะ ถ้ามันเจริญเติบโต เดี๋ยวพี่เต็มสิแบ่งให้เด้อ ไผที่ติดตามเนาะ ใครที่อยากได้นะคะ ไปประดับตกแต่งบ้านนะคะ ติดต่อมา ให้มันงามก่อนได้แหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นไม้ที่พี่เต็มเพาะไว้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้กับเพื่อนแบบนี้ อันนี้คือกระถางเปล่านี่ พี่เต็มสิเพาะใส่กระถางเปล่านี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะให้ดูว่า มันเป็นจั่งใดหน้าตาที่พี่เต็มเอาลงกระถางแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือที่พี่เต็มแยกออกมาเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ยังเหลือหลายต้นอยู่ เหลือสอง สี่ห้า เหลือสี่ห้าต้นนะคะ อันนี้ก็เพาะได้คือกันนี่ อันโกโด อันนี้เพิ่นนี่ เอาลงมาเพาะก็สิได้หลายหน่อนะคะ หลังจาก โอ๊ย ตาย ขอโทษ หลังจากที่เพิ่นติดเดินรากเดินแล้วนะคะ พี่เต็มก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าต้นไม้พี่เต็มมีหยังแหน่ มีอันนี้กวัก แล้วก็อันนี้สาวน้อย สาวน้อยปะแป้งอันนะ นอนโคโลอยู่ บ่ได้เอารากมาสัก อันนี้เห็นบ่ มันบ่ได้รับการดูแล มันก็สิ ปกติมันสิใบใหญ่ๆ เขาเอิ้นหยัง แก้วสารพัดนึก แล้วก็มีโชคเก้าชั้น เห็นไหม โชคเก้าชั้นด่าง เริ่มบ่ด่างแล้ว แล้วก็มี อันนี้หยังเกาะ บัลลังก์เศรษฐี ควาย ควายมา บ่แม่นไหม เขาเอิ้นเศรษฐีเงินหนา แล้วก็อันนี้ก็คือไจแอนท์ มอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะ แล้วก็มีเฟิร์น เฟิร์นนี่มันเกิดเองแล้วพี่เต็มก็เลยแยกออกจากอันนี้ อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดใหม่นะคะ มันเริ่มตายแล้ว อันนี้หน้าวัว หน้าวัว ชมพู เริ่มตาย พี่เต็มก็เลยหักแล้วก็เอาลงใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็งาม พวกนี้เพิ่นเลี้ยงง่ายนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเอากาบบักพร้าวตื่มใส่ อันนี้ <coughs> กำลังงาม เบอร์กิน กำลังสวย กำลังสวย อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง <laughs> ดินบ่มีแล้ว ปกติแล้วมันเป็นกาบบักพร้าว แล้วทีนี้มันย่อยสลาย มันก็เลยยุบลงเหลือส่ำนั้น ยังบ่มีเวลาเอาใส่ อันนี้ อ้มหรือใบเนียมนะคะ ใบเนียมหรืออ้ม มันจะหอม เอาไปลนไฟแล้วก็ชงเหล้า <laughs> พู้นแหล้วนะคะ หรือว่าบางคนมักเอาไปใส่กระเป๋าเงิน เขาเรียกอ้ม จะหอม มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยนะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้ของพี่เต็ม เบิ่งอันนี้ อันนี้คือเป็นจังซี่ เอ้ย นอนทำไมลูก เพิ่นอยากนอน สงสัยเพิ่นง่วงนอน ให้เพิ่นนอนซะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้เขาไปลี้อยู่พี้น อันนี้อิหยังวะ รวยล้นฟ้า บ่ได้เอาเพิ่นออกมาเนาะ เอ้ย เอาเพิ่นออกมาแหน่ เพิ่นรับแสงแหน่ เห็นว่าก็เด้ นี่ รวยล้นฟ้านะคะ อันนี้เป็นประเภทบอนแก้วสารพัดนึก จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ให้คนไปแหน่ขายแหน่ แต่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลี กะหล่ำปลี ซื้ออันต้นมาปลูก เบี้ยต้นกล้าเพิ่นน่ะนะ สามต้น 10 บาท เอามาปลูก เพิ่นก็กำลังห่อนะคะ อันนั้นก็จะเป็นบอนสี นี่แหละ เมื่อวานนี้เพิ่งทำความอันสะอาดเจ้าจัดให้เพิ่นอันนี้หั้นนะ เพราะว่าหัวเพิ่นเริ่มแบบขึ้นโคน หัวเริ่มขึ้นโคนก็เลยเอาลงใหม่ งัดออกมาแล้วก็ลงใหม่ อันนี้เป็นกล้วยไม้ ที่พี่เต็มเฮ็ดมื้อนั้นนะ เอาลงสีเดียวกัน เพิ่นก็ยังบ่ติดดี เดี๋ยวเพิ่นก็เจริญเติบโต เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกดอกใหม่นะคะ เพิ่นกำลังร่วงโรยตอนนี้ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ที่เอาลงกระถางมื้อนั้น อิหยังเกาะ ซานาดู แล้วก็อันนี้ อันนี้อะไร ไทรใบสัก ไทรใบสัก อันนี้พี่เต็มตอนให้เพิ่นเป็นจั่งซี้นะ อย่าให้มันเป็นพุ่ม พี่เต็มไปเห็นในร้านกาแฟนะคะ พี่เต็มเลยตัดออก ตอนให้เพิ่นเป็นรากแล้วก็เอาให้เขาเจ้า เอาให้เขาเจ้าแล้วอันส่วนที่ตอนนะคะ เขาเจ้าขอก็เอาให้ เพราะว่าเอาไว้พี่เต็มก็ไม่รู้จะปลูกไหนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นยางอินเดียด่างแดงชมพู นี่พี่เต็มก็อยากให้มันเป็นจั่งซี้ มันก็ออกมาเป็นดังที่พี่เต็มต้องการนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยนะคะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เต็มก็มีฝากส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหลังเลิกงานนะคะ พี่เต็มก็เลิกงานก็ยังเป็นชุดทำงาน มื้อเช้านี้หนาวเด้ ใส่เสื้อคอเต่าอันนี้แล้วคอปีนอันนี้แล้วก็ใส่เสื้ออันโค้ทตัวใหญ่ๆคลุมผ้าพันคออีกนะคะ พอเริ่มสายๆมาผ้าพันคอก็ออก เริ่มบ่ายมาเสื้อก็ออกก็เหลือตัวเดียว นี่แล้วก็ปะไว้หม่องเฮ็ดงานเลยนะคะ เสื้ออันแขนยาวกับอันผ้าพันคอนะคะ ก็มาชุดนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ มีส่วนร่วมในการทำคลิปวิดีโอของพี่เต็มนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย